ครูบาครับ ตอนครูบาลงไปรับแขกผมเห็นครูบายิ้มตลอดไม่ไม่ไม่ได้ทำหน้าเหนื่อยอะไรนะทั้งทั้งที่คนมารอกราบครูบาเป็นพันคนต่อวันเนี่ยครับทำไมถึงได้ยิ้มขนาดนั้นเป็นผมผมเหนื่อยแล้วแบบโอ้โหอย่าง
เออ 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 ครูบายิ้มได้กับทุกสิ่งยิ้มได้กับทุกอย่างเพราะว่าถ้าใจเราว่างแล้ว อะไรก็ไม่สามารถทำให้ใจเราขุ่นมัวเศร้าหมอง
อ๋อ
เข้าใจหรือเปล่าเออแม้แต่คำยินดียินร้ายหรือว่าแต่เรื่องแต่ละเรื่องที่จะมากระทบเราเราก็พยายามสลัดมันได้มันเกิดจากการเจริญสติ
สาธุครับ เจริญสติ
เข้าใจไหมถ้าเจริญสติบ่อยๆอย่างเช่นสติปัฏฐานตามดูรู้ทันแล้วก็วาง
ครับ อ๋อ
ตามดูรู้ทันแล้วก็วาง
ตามดูรู้
พอวางปุ๊บมันก็ว่างพอว่างปุ๊บมันก็สามารถยิ้มได้กับทุกสิ่ง
สาธุ
เข้าใจไหมแต่ส่วนมากคนทั่วไปนะบางคนไม่ไม่ได้ตามดูไม่รู้ไม่ได้รู้ทันอ่าจิตมันพอโกรธเข้ามาปุ๊บก็รับโกรธอ่าโกรธก็อยู่ในตัวพอ
ครับ
โลภเข้ามาก็รับโลภอ่ามีแต่ความอยากได้อยากมีอยากเป็นวางไม่ได้ก็เป็นทุกข์เห็นหรือเปล่าพอความหลงเข้ามาอ่ามีอันโมหะครอบงำคราวนี้ยิ่งยากใหญ่เลยเข้าใจหรือเปล่า
ครับ เข้าใจครับ
เออมันมันวางไม่ได้
ครับ
ถ้าเราวางได้มันก็ว่างพอว่างปุ๊บมันก็จะมีความเบิกบานผ่องใสอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ